ดาวอาทิตย์นะคะจะย้ายวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ ในรอบนี้นะคะ ดาวอาทิตย์จะเข้าสู่ภพเรือนไหนส่งผลอย่างไรกับชาวตุลนะคะ เนื่องจากดาวอาทิตย์เกี่ยวข้องกับเรื่องลาภผลโดยตรงนะคะ ท่านใดที่ลัคนาราศีตุลรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า ตุลาคมถึง สิบสี่ พฤศจิกายนก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามไว้นะคะ ดาวอาทิตย์นะคะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับภพเรือนลาภะของชาวตุลนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรที่บางทีไม่คาดคิดเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรในเชิงบวกเรื่องดีๆนะคะสำหรับดาวอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ อยู่ร่วมกับดาวอังคารนะเป็นคู่ศัตรูกันอยู่ในภพเรือนสหัชชะนะคะ ส่งผลชาวตุลที่ผ่านมานะเรื่องลาภผลมีปัญหานะคะ คืออาจจะแบบเสียเงินนะหรือไม่ก็ลาภผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนื่องจากมันเป็นคู่ศัตรูกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะในช่วงที่ผ่านมาหากมีรายได้เยอะก็มีรายจ่ายมากนะหรือว่ามีคนขัดผลประโยชน์ได้นะคะสำหรับในหลังวันที่ สิบห้า มกราคมไปนะก็เป็นโอกาสดีๆที่ดาวรับผลนะคะ เดินออกจากภพเรือนสหัชชะออกจากคู่ศัตรูด้วยนะคะ เข้าสู่ภพเรือนพันธุเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะไปเกี่ยวข้องกับภพเรือนพันธุนะซึ่งเจ้าเรือนพันธุเป็นดาวเสาร์นะคะ เรียกว่าได้คู่ธาตุนะส่งผลดีในเชิงเรื่องของการ ได้ประโยชน์ได้ลาภช่วงนี้นะคะ มักมาจากในส่วนของพันธุนะคะ เป็นความหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องครอบครัวนะเครือญาตินะใครที่มีปัญหาเครือญาติหรือว่ามีปัญหาความสัมพันธ์ช่วงนี้อาจจะมีเหตุพลิกผันนะให้เข้าใจกันดีขึ้น หรือว่าได้ประโยชน์ทางตรงทางอ้อมจากเรื่องคนในครัวเรือนเครือญาติพี่น้องนะคะ ก็เกิดโชคลาภกำไรผลประโยชน์มาจากเรื่องสินทรัพย์นะคะ ไม่ว่าเป็นเรื่องตึกรามอาคารบ้านช่องที่ดิน เลือกสวนไร่นาการเกษตรต่างๆนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีลาภผลนะจากสิ่งเหล่านี้รวมไปถึงเรื่องยานพาหนะได้นะคะ ช่วงนี้จึงทำธุรกิจธุรกรรมใดๆก็อาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้นะไม่ว่าจะแลกเปลี่ยนซื้อขายนะคะ ส่งผลดีในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะเรียกว่ามีลาภผลจากส่วนต่างๆที่กล่าวมานะคะ บางท่านช่วงนี้นะคะใช้เงินไปกับการซื้อข้าวของนะที่มียี่ห้อนะคะ หรือหรูหราราคาแพงหรืออะไรที่หมายมั่นปั้นมือไว้นะเรียกว่าเข้าสู่บ้านเรือนนะเป็นเรื่องการใช้งานเรื่องอำนวยประโยชน์หรือว่าเป็นสิ่งที่ชาวตุลอยากได้มานานแล้วนะคะสำหรับดาวหลายดวงนะไปรวมกันอยู่ในภพเรือนสหัชชาของชาวตุลด้วยนะคะ เป็นดาวคู่ที่ส่งเสริมกันดีนะ ดังนั้นช่วงนี้นะคะ ชาวตุลก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากเรื่องเพื่อนสนิทมิตรสหายด้วยนะเรียกว่ามีคนเกื้อหนุนรักใคร่เป็นพิเศษนะคะ ได้รับความเป็นมิตรในการเข้าสังคมนะเนื่องจากดาวตัวตนในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ มีมาตรฐานเป็นปฐมเกณฑ์นะคะ ดังนั้นชาวตุลช่วงนี้นะคะ เข้าสังคมก็ดีนะหรือว่าคนใกล้ตัวส่งเสริมนะรวมทั้งเรื่องของเงินเงินทองทองช่วงนี้นะคะ มักมีคนเกื้อหนุนสนับสนุนนะเรียกว่ามีคนชี้แนะชี้นำนะหรือคนมาสนับสนุนเรื่องการค้าการขายของชาวตุลนะคะ สำหรับชาวตุลนะคะในช่วง ยี่สิบเก้า มกราคมเป็นต้นไปนะคะ ดาวพุธจะเข้ามาอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ด้วยนะคะ เป็นคู่ สิบสี่ ในภพเรือนพันธุนะคะ เป็นลักษณะเรื่องของการมีเหตุนะให้ต้องไปเกี่ยวข้องเอกสาร การเซ็นสัญญา การติดต่อเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์ได้นะ ใครที่รอคอยคำตอบ รอคอยข่าวสารเกี่ยวเนื่องจากเรื่องผลกำไรเรื่องเงิน หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้ทำสัญญานะ หรือว่ามีลักษณะการวิ่งเต้นยื่นเรื่องนะ หรือแม้แต่เรื่องการพูดคุยเจรจาเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์ได้นะคะ สำหรับท่านที่อยู่ห่างไกลครอบครัวนะ หรือว่าเรื่องของการอยู่ห่างกันในเชิงญาติพี่น้องนะคะ อาจจะมีข่าวคราวนะ การติดต่อกันขึ้นได้นะ ในช่วงปลายมกราคมไปนะคะ ชาวตุลนะคะ จะมีดาวตัวตนเป็นมหาจักรนะ ในช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะ ดังนั้นความเป็นมหาจักรก็คือความเหน็ดเหนื่อย ความต้องลงมือทำนะคะ หรือมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับคนเยอะ ก็เป็นเรื่องของการลงทุนลงแรง บางทีเป็นเรื่องของการช่วยเหลือต่างตอบแทน งานทำเพื่อสังคมนะ หรือไปช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะ เนื่องจากดาวตัวตนเป็นปฐุมเกณฑ์ด้วยนะ ก็มักมีคนเรียกใช้เรียกหานะคะ หรือได้รับการมอบหมายไหว้วานจากเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ บางทีไปทำกิจกรรมที่เหนื่อยๆก็ได้นะคะ สำหรับลาภผลในช่วงนี้นะคะ นอกจากเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์แล้วนะคะ บางทีก็เป็นลาภผลในเชิงเรื่องของของกินของใช้ของสวยงามได้นะคะ เรื่องของการได้รับของฝากนะ หรือช่วงนี้นะคะ เพื่อนฝูงนะให้โชคให้ลาภให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลนะในเรื่องราวต่างๆ นอกจากนี้นะคะ ส่งผลดีในเรื่องการเงินด้วยนะ เนื่องจากดาวตัวตนของชาวตุลนะคะ จะไปส่งเสริมดีกับดาวอังคารนะ ซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองและเรื่อง หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญารวมทั้งคู่ครองนะคะทีนี้อีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ดาวพระเกตนะคะ ไปเล็งตัวตนชาวตุลในช่วงนี้นะคะ ส่งผลดีในเชิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังที่มองไม่เห็นนะคะ ก็ให้ความเกื้อหนุนในส่วนหนึ่งด้วยนะ เนื่องจากสัมพันธ์กับตัวตนนะคะ ชาวตุลจึงมีโอกาสได้เกี่ยวข้องนะกับเรื่องสายมูเรื่องของอะไรที่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ หรือช่วงนี้ไปมีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับเรื่อง งานบุญงานที่เกี่ยวข้องกับศาสนาวัดวาอารามนะ หรือเป็นเรื่องของประเพณีก็ได้นะคะ ดังนั้นชาวตุลช่วงนี้นะคะ ก็มีลาภผลหลายด้านหลายทางนะ ซึ่งพลิกกลับดีขึ้นนะคะ จากช่วงก่อนๆที่ผ่านมานะสำหรับในช่วงมกราคมจากนี้ไปนะคะ ดาวก็กลับมาเดินหน้าดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะดาวพฤหัสและดาวเสาร์นะคะ ส่งผลดีกับชาวตุลนะ เนื่องจากดาวพฤหัสมาเล็งลัคนาในความเป็นราชาโชคนะคะ ชาวตุลในช่วงสี่เดือนนี้นะ จึงมีโชคบางอย่างจากเรื่องเพื่อนฝูงเรื่องมิตรสหายแวดวงสังคมนะคะ รวมทั้งพี่น้องด้วยนะ เรียกว่ามีส่วนเกื้อหนุนกันทางตรงทางอ้อมนะคะ มีโชคจากเรื่องอริด้วยนะคะ ก็คือเรื่องภาระต่างๆนะ เรียกว่าบางที ไปยื่นกู้หรือไปรับภาระต่างๆบางทีได้มาโดยไม่คาดคิดนะ เช่นเรื่องของการ มีอสังหาริมทรัพย์มีบ้านมีรถนะหรือว่าช่วงนี้เป็นลักษณะการก่อร่างสร้างตัวก็อาจจะมีเรื่องของภาระหนี้สินที่เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ดีมีความเป็นราชาโชคปะปนอยู่ด้วยนะซึ่งก็ส่งผลให้ในช่วงสี่เดือนนี้นะคะมกราคมถึงเมษายนนะคะภาระแบกรับต่างๆบางทีก็จะมีคนเกื้อหนุนนะหรือว่าสามารถผ่านพ้นได้นะคะสำหรับดาวราหูในปีหกเจ็ดนะคะอยู่ในภพเรือนอริตลอดปีนะเรียกว่าเป็นจุดที่ชาวตุลนะคะก็มีภาระนะมีเรื่องการลงทุนด้วยนะบางคนเป็นเรื่องการเกี่ยวข้องใกล้ชิดบุตรหลานบริวารมากหน่อยนอกจากนี้ก็หมายถึงเรื่องการมี ภาระหน้าที่ผูกพันนะบางทีเป็นภาระเลี้ยงดูบางทีเป็นเรื่องความห่วงใยหรือบางทีก็มีพันธะบางอย่างนะที่ส่งผลให้ชาวตุลมีภาระอยู่ในปีหกเจ็ดนะคะสำหรับดาวรับผลของชาวตุลนะคะถือว่ามีความเสถียรนะคะเพราะว่าเป็นดาวอาทิตย์นะเรียกว่าเดินกันในแบบรายเดือนนะคะไม่มีการโคจรผิดปกตินะเรียกว่าเป็นดวงดาวที่เดินตรงเป๊ะทุกเดือนนะคะดังนั้นลาภผลของชาวตุลในแต่ละเดือนนะจะดีมากดีน้อยอย่างไรนะคะก็ขึ้นอยู่กับภพเรือนที่เขาเดินไปอยู่นะคะรวมทั้งไปเจอดาวคู่ศัตรูหรือเปล่านะหรือกำลังของดวงดาวเป็นอย่างไรนะคะก็สามารถอัปเดตเรื่องของลาภผลชาวตุลได้ในแบบรายเดือนที่ช่อง Hora59 เหมือนเดิมนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวตุลนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวตุลในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ